ช่องมีบุญ 289 ทารอตสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่หมอบุญค่ะดูดวงเป็นแบบ Pick a card นะคะในหัวข้อเรื่องค่ะ ความสำเร็จใดจะเกิดขึ้นในปี 2565 ค่ะ มีหน้าไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ เลือกหน้าไพ่ใบที่ชอบค่ะ ซ้ายมือแม่หมอคือกองที่ 1 นะคะ Justice ค่ะ กองที่ 2 Oracle Card ค่ะ และกองที่ 3 Bodywork นะคะ เลือกหน้าไพ่ที่ชอบค่ะ แล้วมาดูคำทำนายไพ่นะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ กองที่ 1 นะคะ Justice นะคะ ความสำเร็จใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในปี 2565 นะคะ มาดูกันนะคะว่า ความสำเร็จใดนะคะจะเกิดขึ้นกับคุณในปี 2000 นะคะ 565 นะคะ หน้าไพ่ออกมา2ใบค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคนกองนี้นะคะ คุณจะเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ ที่ไม่ตอบโจทย์ในชีวิตคุณนะคะ น่าจะเป็นเรื่องความรักนะคะ มีไพ่ Eight of Swords ค่ะ คุณจะเดินออกจากความรักนี้นะคะ ความรักที่ให้คุณรู้สึกทำให้คุณหนึ่งนะคะ รู้สึกเจ็บปวดค่ะ เหมือนมีดาบปักอยู่นะคะ และ2ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ คุณให้มากกว่านะคะ คุณรู้สึกมากกว่านะคะ คุณรักมากกว่าค่ะ ความสำเร็จใดนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะกับคนกองนี้นะคะ ค่ะชีวิตคุณนะคะจะเป็นอิสระนะคะ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นค่ะหนึ่งนะคะที่แม่หมอบอกเลยก็คือเรื่องความรักค่ะ คุณจะได้รับอิสระ คุณจะได้ปลดบ่วงปลดพันธนาการ จากความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มามีอิสระในชีวิตอีกครั้งค่ะ และ2นะคะ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องการงานนะคะ ความสำเร็จใดนะคะที่จะเกิดขึ้นในปี 2565 ค่ะ ชัดเจนนะคะว่าเป็นเรื่องการงานนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นตำแหน่งที่มีอำนาจนะคะ มีอำนาจ มีบารมีเลยล่ะค่ะ เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะคะ และนะคะไพ่ Angel ก็บอกนะคะ หน้าไพ่ที่คุณเลือกนะคะไพ่ Justice ก็คือมันคือความยุติธรรมนะคะ มันคือสิ่งที่คุณควรได้รับนะคะ ไม่ว่าจะการเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรือแม้แต่การได้รับหน้าที่การงานตำแหน่งที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นนะคะ มันคือสิ่งที่คุณควรได้รับเป็นความยุติธรรมนะคะ เป็นสิ่งที่ยุติธรรมแล้วสำหรับคุณนะคะ ขอไพ่บทสรุปนะคะ ไพ่บทสรุป ไพ่บทสรุปนะคะ การที่คุณเดินออกจากความสัมพันธ์ ไม่ดีในครั้งนี้นะคะ จะทำให้คุณเข้าใจนะคะ เข้าใจว่า เข้าใจธรรมชาติอะค่ะ ถ้าภาษาธรรมเขาก็จะเรียกว่า awakening นะคะ ก็คือการตื่นรู้เป็นไพ่ awakening คือไพ่ของการตื่นรู้นะคะ คุณจะเข้าใจว่า เพราะอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คุณถึงไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะอะไรที่ต้องจบลงไป เพราะอะไรต้องเดินออกมานะคะ คุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นค่ะ ค่ะ ใครชอบการดูดวงแบบนี้นะคะ แม่หมอก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆนะคะ เป็นคนแรกเลยนะคะ ช่องมีบุญ 289 สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 หน้าไพ่ใบนี้นะคะ Oracle Card นะคะ เรื่องดีๆ เรื่องสำเร็จนะคะ ในปี 2565 ของคนกองนี้คืออะไรนะคะ ความสำเร็จนะคะ ในปี 2565 ของคนกองนี้คืออะไรนะคะ ไพ่ใบแรกก็ขึ้นมาว่า Four of Wands นะคะ คนกองนี้นะคะจะได้สร้างรากฐานชีวิตนะคะ ได้สร้างความมั่นคงในชีวิต ถ้าคุณนะคะมีความสัมพันธ์อยู่แล้ว มีแฟนมีคู่อยู่แล้ว คุณอาจจะได้สร้างครอบครัว ลงหลักปักฐานถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็อาจจะได้สร้างชีวิตค่ะ สร้างชีวิตทั้งหน้าที่การงานนะคะ จะได้รับความมั่นคงนะคะ ความสำเร็จของคนกองนี้ในปี 2565 ค่ะ แม่หมอขอแอบกระซิบนะคะ ว่าแม่หมอก็เล่นด้วยนะคะ แล้วก็เลือกกองนี้นะคะ ความสำเร็จคุณอาจจะต้องได้เดินทางนะคะ ได้เดินทางไกลนะคะ ถึงขั้นไปต่างประเทศได้เลย และอาจจะต้องมีการย้าย ถิ่นฐานย้ายงานนะคะ ย้ายที่อยู่นะคะ คุณอาจจะต้องเดินออกจากบางสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มนะคะ ความสำเร็จใดนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะกับคนกองนี้ในปี 2565 นะคะ Wheel of Fortune นะคะไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาค่ะไพ่ที่จะหมุนวนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คนกองนี้ในปีหน้ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไปในทางที่ดีนะคะ ความสำเร็จใดนะคะ ไพ่ Three of Wands นะคะไพ่ที่คล้ายๆกับ Four of Wands นะคะก็คือคุณจะรู้สึกนะคะว่า มีความสุขนะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขมีความแบบ สมบูรณ์มีความที่รู้สึกว่า มันที่สุดแล้วอะเหมือนแบบคุณแบบยืนหนึ่งประมาณนี้นะคะหน้าไพ่นะคะ คุณจะสำเร็จนะคะทั้งการงานนะคะการสร้างครอบครัวนะคะและนะคะมีไพ่ Eight of Cups นะคะความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะคุณจะได้รับนะคะโอกาสใหม่ๆค่ะความรู้สึกใหม่ๆมีคนมาหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆให้คุณค่ะโดยเฉพาะเรื่องความรักและถ้าคุณยังเป็นคนโสดนะคะจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ ความสำเร็จใดที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับคนกองนี้ในปี 2565 นะคะ ไพ่ Eight of Pentacles นะคะความสำเร็จยินดีมากเลยค่ะยินดีกับคนกองนี้นะคะ คุณจะได้โชคลาภนะคะลาภลอยนะคะไพ่หนึ่งเหรียญนะคะเงินนะคะเงินนะคะ อะไรก็ไม่เท่าได้เงินนะคะในปีหน้านะคะคุณจะได้รับโชคลาภลาภลอยนะคะเงินแบบฟุกๆเข้ามาเลยนะคะคนกองนี้แบบ Lucky in Love Lucky in Game มากค่ะ และไพ่นะคะ Angel นะคะก็บอกนะคะ Oracle Card 1นะคะถ้าคุณมีปัญหาอะไรนะคะคุณสามารถไปนะคะเปิดไพ่ดูดวงนะคะสอบถามปรึกษาแม่หมอได้หรือนะคะตัวคุณเองนะคะที่เข้ามาดูกองนี้คุณอาจจะเป็นแม่หมออยู่แล้วนะคะเป็นคนอ่านไพ่อยู่แล้วเป็นนักอ่านไพ่ Oracle Card อยู่แล้วนะคะเป็นคนที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือเป็นคนที่สามารถอ่านไพ่ให้คำแนะนำตัวเองได้อยู่แล้วนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะค่ะและแม่หมอขอบทสรุปนะคะขอบทสรุปนะคะ ขอบทสรุปนะคะ ขอบทสรุปนะคะ บทสรุปนะคะก็คือนะคะอะไรที่ไม่ใช่นะคะก็ให้คุณนะคะหันหลังไปนะคะแต่นะคะคุณก็ต้องใช้สมาธินะคะอยู่กับตัวเองนะคะทบทวนทำอะไรนะคะก็คือให้ใช้สติไต่ตองนะคะสำหรับคนกองนี้ค่ะ ใครชอบการดูไพ่แบบนี้นะคะแม่หมอนะคะฝากกดถูกใจกด Subscribe นะคะและอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนในการดูคลิปเป็นคนแรกนะคะ ช่องมีบุญ289สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะหน้าไพ่ Body Work นะคะความสำเร็จใดจะเกิดขึ้นกับคุณในปี 2565 นะคะความสำเร็จใดนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคนกองนี้นะคะ คนกองนี้นะคะเรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานนะคะคุณจะได้รับความมั่นคงนะคะทั้งการเงินการงานนะคะไพ่ Queen of Pentacles นะคะเป็นไพ่ราชินีเหรียญนะคะไพ่ของคนที่มีฐานะที่มั่นคงร่ำรวยนะคะในปีหน้านะคะคุณจะมีความมั่นคงนะคะทั้งการงานและการเงินเลยนะคะ ความสำเร็จใดนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคนกองนี้นะคะ ปีหน้านะคะอาจจะมีนะคะคนนะคะมาหยิบยื่นโอกาสความรู้สึกดีๆให้นะคะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ เกิดในราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพฤศจิก หรือตัวคุณเองนะคะ ที่เป็นคนอยู่ในกลุ่มคนราศีนี้นะคะ มีไพ่ Four of Wands นะคะ ไพ่ของสี่ไม้ การสร้างครอบครัว การสร้างรากฐานชีวิต คนกองนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว คุณอาจจะได้ลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกัน หรือถึงขั้นแต่งงานได้เลย ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็อาจจะเป็นคนโสดในปีหน้าที่จะได้มีการนะคะ สร้างรากฐานชีวิต ได้มีบ้านนะคะ ได้มีครอบครัวนะคะ ได้มีการที่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ ความสำเร็จใดนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคนกองนี้ มีไพ่ Two of Wands นะคะ ไพ่ที่เป็นคนที่ยืนหนึ่งในทุกสิ่งนะคะ ดังนั้นคนกองนี้ Lucky Love Lucky in Game นะคะ ทุกกองเลยนะคะที่แม่หมอดูมานะคะ จะมีแต่เรื่องดีๆนะคะ รับเรื่องดีๆ รับพลังงานบวกๆไปนะคะ และคนกองนี้นะคะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การย้ายงาน การย้ายที่อยู่นะคะ การโยกย้ายนะคะ การเดินทางไกล ถึงขั้นไปถึงขั้นต่างประเทศต่างแดนได้เลยนะคะ และนะคะไพ่แองเจิลนะคะ แนะนำนะคะ Body Work ก็คือคนกองนี้อาจจะไม่ค่อยออกกำลังกายหรือเปล่าคะ ไพ่แนะนำนะคะ แองเจิลบอกว่าให้คุณนะคะ บริหารร่างกายบ้าง ออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างนะคะ อย่าแบบ นั่งอย่างเดียวนะคะ นอนอย่างเดียวหรือกินอย่างเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอบทสรุปนะคะ ของคนกองนี้นะคะ ขอบทสรุปนะคะ ของคนกองนี้ค่ะ แม่หมอขอบทสรุปนะคะ ของคนกองนี้ บทสรุปนะคะก็คือไพ่ของ cleansing นะคะ1นะคะก็คือให้คุณนะคะไปเคลียร์ตัวเองนะคะ โดยการที่อยู่ใกล้น้ำนะคะ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจก็ให้อยู่ใกล้น้ำกับ2ก็คือในปีนี้นะคะ อะไรไม่ดีก็คือให้คุณเคลียร์ตัวเองนะคะ เคลียร์จิตใจชำระร่างกายเพื่อนะคะ ปีหน้าคุณจะได้รับสิ่งดีๆ ตามที่แม่หมอทำนายไว้ค่ะ ใครชอบการดูไพ่แบบนี้แม่หมอฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนในการดูคลิปเป็นคนแรกนะคะ